น้องทาเรียปัจจุบันนี้ค่ะ เรากำลังจะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของลูกสาวนักแสดงค่ะ ล่าสุดเองโตเป็นสาวแล้ว เป๊ะปังออร่ามาเต็มค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะสำหรับสาวน้ำฝนเองก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถนะคะ และเธอเองก็มีบุตรที่น่ารักด้วย หลายๆคนเห็นต้องตกหลุมรักน้องทาเรียกันอย่างมากเลยเลยค่ะกับล่าสุดคุณแม่ออกมาโพสต์ภาพนะคะให้ได้เห็นกันแล้วค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้สาวน้อยของเราเนี่ยโตเป็นสาวน่ารักน่าชังกันแล้ว คุณแม่เองจัดงานวันเกิดให้กับลูกสาวในวัย 5 ขวบค่ะ น้องทาเรียยิ่งโตยิ่งสวยฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่มาติดๆเลย เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ